จริงๆโค้กทำออกมาให้เป็นยา แล้วอยู่ดีๆกลายเป็นน้ำอัดลมได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เก่งมาเล่าให้ฟังค่ะ คนไทยกับน้ำอัดลมถือว่าเป็นของคู่กันนะคะ เพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อน การได้ดื่มอะไรเย็นๆสดชื่นสดชื่นเลยเป็นคำตอบ จนทำให้ปีที่ผ่านมาตลาดน้ำอัดลมในบ้านเราเติบโตสูงมากถึง 62,000 ล้านบาท และคนที่เป็นเจ้าตลาดก็ไม่ใช่ใคร แต่ก็คือบริษัทโคคาโคล่าประเทศไทย คนที่ขายทั้งโค้กสไปรท์แล้วก็แฟนต้านั่นเอง ไหนใครไม่เคยดื่ม ยกมือขึ้น แล้วรู้หรือเปล่าว่าโค้กมีมากว่า 130 ปีแล้วนะ โค้กแก้วแรกเนี่ยเสิร์ฟมาตั้งแต่ปี 1886 โดยดรจอห์นเพมเพอร์ตันที่จอร์เจีย ซึ่งจริงๆ คนนี้เขาเป็นเภสัชกรที่ทำโค้กออกมาเป็นยาบำรุง ขายแก้วแรกก็ขายที่ร้านขายยา ให้ feel เหมือนเก๊กฮวยในตู้แช่บ้านเรานั่นแหละ หลังจากนั้นก็ค่อยลองเอาไปผสมโซดาเสิร์ฟจนเป็นที่มาของโคคาโคล่าที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ยมีนักธุรกิจชื่อฮาซากริเครเลอร์ไปชิมรู้สึกว่าชอบมาก ขอซื้อสูตรมาสร้างแบรนด์ต่อ โดยซื้อมาแค่ราคา 2,300 ดอลลาร์เท่านั้น จนตอนนี้กลายเป็นบริษัทเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์มูลค่าสูงที่สุดในโลกไปแล้วโค้กเริ่มวางขายทั่วโลกในปี 1895 ก่อนที่จะมาวางขายในไทยในช่วงปี 1949 โดยตอนนั้นมีนายรักปัญญารชุนและก็หุ้นส่วนค่ะ เป็นคนเอาโค้กเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทย ขนาด 6.5 ออนซ์ขายที่ราคาแค่บาทเดียว ก่อนที่จะมีการขายลิขสิทธิ์ให้กับบริษัทไทยน้ำทิพย์จนกลายมาเป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มโค้กของเราในปัจจุบันนี้ และเครื่องดื่มชนิดนี้ก็มียอดขายดีมากๆ มีคนดื่มโค้กทั่วโลกกันมากถึง 2,000 ล้านแก้วต่อวันเลยนะ ว่าแต่ทุกคนล่ะคะ ถ้าพูดถึงน้ำอัดลม ชอบดื่มแบรนด์ไหนกันมากที่สุด เอามาคอมเมนต์บอกไว้หน่อยสิ